สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมรักสุขภาพค่ะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดูสุขภาพดี น้ำคืออะไรนะคะ น้ำคือส่วนประกอบหลักของร่างกาย ร่างกายคนเราหากขาดอาหารสามารถอยู่ได้นานถึง หนึ่ง สัปดาห์ แต่ถ้าขาดน้ำเพียงวันเดียวก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ และอย่างที่รู้กันว่าเราควรดื่มน้ำให้ได้วันละ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน แต่จะดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธี ดื่มน้ำแค่ไหนถึงจะดีนะคะ ร่างกายของแต่ละคนต้องการน้ำในปริมาณที่แตกต่างกัน คำนวณได้โดยสูตรน้ำหนักคูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ หาร สอง จะเท่ากับปริมาณน้ำเป็นมิลลิลิตรนะคะ เช่น น้ำหนักตัว ห้าสิบห้า คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ หาร สอง จะเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิลิตร คือปริมาณที่ควรดื่มต่อวัน ถ้าหากดื่มน้ำได้น้อยกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการ ก็จะส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดทำงานได้ไม่ดี ทำให้ร่างกายขับของเสียได้ยาก และเมื่อเลือดไหลเวียนไม่สะดวกก็จะส่งผลให้เกิดลิ่มเลือด เลือดข้น อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ค่ะ ดื่มน้ำตอนไหนนะคะ ควรเริ่มดื่มน้ำหลังจากตื่นนอนในตอนเช้าประมาณ สอง แก้ว เพราะร่างกายขาดน้ำมาตลอดทั้งคืน จะได้ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และช่วยให้การไหลเวียนของเลือดทำงานได้เป็นปกติ หลังจากนั้นควรดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง โดยการดื่มน้ำที่ถูกวิธีไม่ใช่การดื่มน้ำทีละมากๆ แต่เป็นการค่อยๆจิบน้ำทีละน้อยตลอด ห้าถึงสิบ นาที ซึ่งควรทำให้ชิน วิธีนี้จะช่วยให้การดื่มน้ำได้บ่อยและดีต่อสุขภาพค่ะ ค่ะ ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ สิบเอ็ด สัปดาห์ เริ่มวันที่ ห้า กันยายน ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพ before นะคะ และนี่ก็จะเป็นรูปภาพ after ค่ะ อ้างอิงข้อมูลค่ะ จัดทำโดยนางสาวอารีรัตน์ อ่อนคำ รหัส ศูนย์สามสอง ตอนเรียน เอ็น เอ ค่ะ